อันนี้ลงเขาให้ดูลงเขาครับ ดูหน่อยดิ ดู ดูดิดูดิดูดิ ถนนคดไปเมียคดไปมาคดเคี้ยวเพียวพอย
อื้อ
ฮะ
หูอื้อ
ก็เหมือนวันนั้นนะที่กลับไปเป็นอะไรนะปวดหัวอะไรนะ
ปวดฟันปวดแขน
ตอนนี้กี่โมง 4:28บ้านป่าอ้อย อีก5 กิโลอำเภอสันติสุข แต่ก็คงวนไปทางไหนนะ โค้งเหลือเกินพี่น้อง ระหว่างภูเพียงกับสันติสุขเนี่ยถนนคดเคี้ยวแล้วโค้ง ถนนหมายเลข116 1169นะครับ นึกว่าเป็นเมืองใหญ่โตอะไรแบบนี้ ดูเลยครับ ต้นอะไรต้นยางเหรอ อีก4 กิโลอำเภอสันติสุข
กิโลถึง3 กิโล
แล้วเห็นแต่ภูเขาแล้วมันจะเป็น ตัวอำเภอตรงไหนวะ
เล็กๆไหม
นู่นอำเภออยู่ตรงกลางหุบเขาเนาะ มันเขาค้ออ่ะเห็นไหม มันเขาค้อเลย อำเภอสันติสุข
ยังไม่เข้าเขตอำเภอสันติสุข
นี่เห็นป้ายแล้วเนี่ย
แม่จริม
เนี่ย
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 1169
นี่1169เนี่ยแต่เด่นเส้นหลักอยู่ข้างหน้า
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 1169
นี่ตัวเมืองเขาอะ อำเภอแม่
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
จะรินนะ
1169อีก 1 กิโลเมตร
อำเภอบ่อเกลือ อำเภอ เกลือ
นี่ร้านข้าวราดแกงปักษ์ใต้
ปิดเหรอ
เปิด
เนี่ยปตทก็ใหญ่สุดแล้วเนี่ยแค่เนี้ย โอเคครับถึงแล้วนะนี่คือเมือง อำเภอเมืองสันติสุข นะตอนนี้ตะเวนอยู่แบบ นี่มีเซเว่นด้วยนะ200 เมตรนะเซเว่นหยุดบุรูเซเว่น อ่ะโอเคครับ ถึงแล้วครับสันติสุขครับก็วนๆหาอำเภอไม่รู้อยู่ไหนที
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวา
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาก่อนครับคลิปนี้มาถึงแล้วครับอำเภอสันติสุขสวัสดีครับ